สวัสดีครับนะครับผมครูธีรวัฒน์แพทย์เพียรนะครับ วันนี้มานำเสนอการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ จะเข้ามาในหน้าของ เว็บไซต์นะครับ Google Site Kru Lee ออนไลน์นะครับ ก็ อันนี้น่าจะได้เป็น คิว อาร์ Code ไปแล้วนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นเรื่องของประวัติส่วนตัวนะครับ ก็จะว่า จะพูดถึงเรื่องของชั่วโมงการสอนนะครับ หน้าที่พิเศษนะครับ หน้าที่พิเศษคือตอนนี้รับตำแหน่งหัวหน้างานพัสดุนะครับ แล้วก็ ในภาคเรียนนี้ก็มีผลงานรางวัลที่เป็น เชิงประจักษ์ก็คือเรื่องของการพานักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะ อีคอมเมิร์ซนะครับ ระดับชาติที่จังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็มีพานักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประเภทที่หนึ่งนะครับ ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์นะครับ ก็ได้รับรางวัลชมเชยนะครับของระดับภาคนะครับ เกียรติบัตรนะครับ เกียรติบัตรที่ได้ในในภาคเรียนนี้ก็จะมีเรื่องของ ครูดีศรีเมืองเพชรนะครับ ซึ่งได้จาก สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีเกียรติบัตรครูผู้สอนดีเด่นระดับอาชีวศึกษาจังหวัดนะครับ แล้วก็ เกียรติบัตรครูผู้สอนดีเด่นระดับสถานศึกษา นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นเกียรติบัตรเข้าร่วมการแข่งขัน ทักษะนะครับ พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นระดับภาคครับ ระดับภาค ระดับภาคเนี่ยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ ก็เป็นตัวแทนของภาคกลางเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาตินะครับ ส่วนสิ่งประดิษฐ์ก็จะได้รางวัลที่สองหรือรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ระดับเหรียญทองของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคในระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีการเข้าร่วม การอบรม ห้องเรียนออนไลน์ด้วย Edmodo นะครับ อันนี้เป็นของหน่วยพัฒนาครูอาชีวศึกษามหาสารคามนะครับ แล้วก็จะมีเป็นวิทยากรนะครับในการสร้างแฟ้มสะสมผลงานหรือ Google Site นะครับ ของที่ทางวิทยาลัยจัดขึ้นนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็มีเกียรติบัตรในเรื่องของการ มอบทุนเด็กสำหรับเด็กที่ผู้ปกครองนั้นติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของแผนการสอนครับ ซึ่งในเทอม สองทับหกสี่ เนี่ยก็ได้จัดทำแผนการสอนครบทุกรายวิชา นะครับ ครบทุกรายวิชา ก็จะมีรายวิชาองค์ประกอบศิลป์นะครับ องค์ประกอบศิลป์ อันนี้จะเป็นในระดับปวชหนึ่งนะครับ ปวชหนึ่ง นะครับ แล้วก็รายวิชาโครงงานนะครับ รายวิชาโครงงานก็จะอยู่ในระดับปวชสามนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่ปรึกษาเองนะครับ แล้วก็วิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลนะครับ ก็คือจะเป็นในระดับปวสสองนะครับ ทั้งสองห้อง แล้วก็วิชาสุดท้ายก็จะเป็นการบำรุงรักษา คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพานะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการประเมิน วอ พี เอ นะครับ ประเมิน วอ พี เอ ก็จะมีทั้งหมดอยู่หลายตัวบ่งชี้นะครับ เริ่มจากตัวแรกก็คือ การสร้าง นะครับ และหรือพัฒนาหลักสูตร ก็ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือข้าพเจ้าได้ดำเนินการดังนี้คือหนึ่งจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทุกรายวิชานะครับ โดยสอดคล้องตามมาตรฐานการเรียนรู้นะครับ สองก็คือได้จัดทำบันทึกหลังการสอนผ่านระบบ เอ็ม ไอ เอส ของของวิทยาลัยก็รายงานพร้อมกับชุดเบิกนะครับ สามก็คือได้ดำเนินการ พี แอล ซี นะครับของกลุ่ม พี แอล ซี ของแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ในประเด็นที่สองครับการออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งข้าพเจ้าก็ได้ดำเนินการ ทั้งเรื่องของการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ การจัดทำแผนการจัดทำบันทึกหลังการสอนนะครับ เป็นการสรุปว่าในการสอนแต่ละครั้งทำอะไรบ้างนะครับ จะทำ พี แอล ซี นะครับ แล้วก็มีการจัดทำสื่อออนไลน์ในช่องของ YouTube Kru Lee นะครับ แล้วก็มี Google Site นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ การนำเอา Google Classroom เข้ามาประยุกต์ใช้ในการสอน นะครับ แล้วก็จะมีพวก การสอนให้นักเรียนรู้จักการคิดนะครับ ในเรื่องของการสร้างแบรนด์ ก็คิดตั้งแต่โลโก้นะครับ โลโก้เนี่ยก็จะใช้ Padlet ในการให้เรียนส่งงาน ก็จะนักเรียนทุกคนก็จะมีส่วนร่วมในการส่งงาน ก็จะเห็นโลโก้ของเพื่อนนะครับ แล้วก็มีการสร้าง สร้างแบรนด์ในรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลนะครับ ทุกคนจะต้องมีการสร้างแบรนด์ขึ้นมาหนึ่งแบรนด์ อาจจะขายจริงหรือไม่ขายจริงก็ได้ แต่ก็คือเป็นช่องทางในการทำมาหากินต่อไปนะครับ ก็ก็จะเป็นผลงานของนักเรียน บางคนก็จะขายมาลัยอยู่แล้ว บางคนก็ขายเป็นนมดัชมิลนะครับ บางคนขายครีม ครีมทาผิว บางคนขายอาหารไอ้ในอย่างเช่นอาหารตีน้อยเนี่ยเขาก็ ทำจริงๆอยู่นะครับ แล้วก็มีการขายลักษณะของ pre-order ก็คือการทำกับข้าวอย่างเช่นเนี่ยของมานิตาอร่อยออนไลน์นะครับ ก็จะมีเรื่องของบ้านใหม่ขนมไทย beauty shop นะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นการประยุกต์ให้นักเรียนได้ได้ได้ช่วย ช่วยแสดงความ ช่วยแสดงออกทางทางการความคิดนะครับ ให้นักเรียนได้แสดงถึงศักยภาพของตัวเองนะครับ ต่อไปครับในประเด็นที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ก็มีแผนการเรียนรู้นะครับ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็มีการ นอกเหนือจากการจากการเรียนการสอนแล้วก็จะมีการ พัฒนาเด็กนะครับ พัฒนาตัวผู้เรียนเนี่ยให้หรือส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิดการ คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นภาพของนักเรียนตัวแทนของแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เข้าร่วมงานแข่งขัน สิ่งประดิษฐ์นะครับ โดยการสร้างเป็นหุ่น เอ็ม ดี Robot หรือ Medical Delivery Robot นะครับ ก็ได้รับรางวัลมานะครับ หรือเป็นการร่วมเป็นวิทยากรในการทำ portfolio ผ่านระบบออนไลน์โดยใช้ Google Sites นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดการการสอนโดยให้นักเรียน คิดนะครับ ออกแบบในบรรจุภัณฑ์นะครับ เป็นกระป๋องเปล่าๆแล้วให้เรียนออกแบบมาว่าถ้าเรียนเป็นเจ้าของเรียนจะผลิตอะไรนะครับ แล้วก็มีการ สร้าง แอปพลิเคชันใน ในระบบออนไลน์ในในรายวิชาของโครงโครงงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการกิจกรรมก็จะมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นประเด็นที่ หนึ่งจุดสี่ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ YouTube นะครับ ช่อง Kru Lee นะครับ ตอนนี้มี มีอยู่หลายหลายตอน แล้วก็จะมีอันนี้เป็น Google Site นะครับ คลิกเข้าไปก็สามารถลิงก์ไปที่ Google Site ในรายวิชานี้ได้ ก็จะเป็นรายวิชาเข้าสู่บทเรียนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพานะครับเนี่ยก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก่อนเรียน บทเรียนออนไลน์นะครับมีบทเรียนออนไลน์ เข้าไปดูบทที่หนึ่ง นะครับระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถให้เรียนเข้ามาดูได้ แล้วก็ทำแบบทดสอบประเมินผลการเรียนนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องนี้ที่เรียนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติการประกอบเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็น Google Site แล้วก็จะมี e-book ครับ e-book อยู่ในชั้นชั้นวาง e-book ในรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลนะครับ ก็คลิกเข้าไปก็สามารถเปิดดูได้ อันนี้จะเป็นหน่วยที่เจ็ดครับ e-book เพราะว่าในในในรายวิชานี้เนี่ยนักเรียนไม่มีหนังสือนะครับ ก็เลยสร้างสร้างเป็น e-book ให้นักเรียน สามารถเข้าไปดูได้ นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น Google Classroom นะครับแล้วอันนี้ใช้เป็นปัจจุบันอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็มีการสร้างนวัตกรรม อันนี้เป็นโครงงานเด็กครับ อันนี้เป็น โครงงานแอนิเมชัน
สวัสดีค่ะ
นะครับ เป็นโครงงานแอนิเมชันก็จะมีเด็กก็จะทำแอนิเมชันมานะครับ หรือแม้กระทั่งการสร้าง Google Site นะครับ ให้เป็นเว็บไซต์ เกี่ยวกับเรื่องขนมหวานเมืองเพชรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงงานของเด็กเช่นเดียวกัน บอกวิธีการทำวัตถุบอก ส่วนส่วนประกอบของขนมนะครับ
มีวิดีโอในการ
วิธีการทำต่างๆ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ Free Fire นะครับ Free Fire ก็คือเป็นแนะนำแสดง
สวัสดีค่ะ วันนี้
แนะนำตัวละครนะครับ
ไปคือ
ตัวละคร Free Fire
เพิ่ม อี พีได้ด้วยนะคะ skill นี้จะ
อันนี้เด็กก็มีความชอบส่วนตัว นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการนำเอาความรู้ที่ได้จากการอบรมมาใช้ก็คือ Edmodo เนี่ยมาใช้เป็น สื่อการสอนอีกอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับวิชาการ สร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิตอลนะครับ นี่คือหัวข้อที่สี่นะครับ ต่อไปครับ หัวข้อที่ หนึ่งจุดห้า ครับ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้อันนี้ก็ได้จัดทำผลการเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีการประเมินผลตามสภาพจริงนะครับนี่ก็จะมี ผลการเรียน ในในในภาคเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ดูของครูธีรวัฒน์นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสามห้า นะครับ อันนี้นักเรียนที่มีผลการเรียนสองขึ้นไปจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน ก็มีในในการทดสอบปลายภาคก็มีข้อสอบปลายภาคในระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็มีการประเมินการเรียนรู้ตามสภาพจริงนะครับ ก็มีการเก็บคะแนนจริงกรณีที่เรียนมาเรียนที่วิทยาลัยนะครับ ก็มีการนำเสนอผลงาน นะครับ ก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับ ในประเด็นที่ หนึ่งจุดหก ครับ การศึกษา วิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำวิจัยในชั้นเรียนนะครับ โดยในภาคเรียนนี้ได้ทำการวิจัย ในเรื่องของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยใช้สื่อการสอน Google Sites นะครับในรายวิชาการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพาของนักเรียนนะครับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สอง สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจห้องสองนะครับ แล้วก็มีการดำเนินการจัดทำ พี แอล ซี นะครับ ก็มีการประชุมอยู่ทุกวันพุธ แล้วก็มีการจัดทำวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ผู้เรียนในในรายวิชาโครงงานนะครับ ก็มีการแบ่งกลุ่มผู้เรียนออกเป็นสามกลุ่ม ก็คือกลุ่มเก่ง กลุ่มปานกลาง แล้วก็กลุ่มอ่อนนะครับ นี่เป็นห้องห้องที่เราเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เลยค่อนข้างจะรู้ถึงปัญหานะครับ อุปสรรค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ครับ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนครับ ก็ จะเน้นย้ำในเรื่องของความสะอาดความเรียบร้อยของห้องนะครับ ก็พยายามให้เรียนดูแลความสะอาดความเรียบร้อยของห้อง แต่พอเมื่อจบภาคเรียนหรือจบเทอมก็จะมีการให้ทีมงานนะครับ มาช่วยกันลงโปรแกรมนะครับ ช่วยกันลงโปรแกรมลงอะไรใหม่ เพื่อเตรียมพร้อมในภาคเรียนต่อไป นะครับ ทั้งบรรยากาศในเรื่องของออนไลน์ก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องสร้างบรรยากาศให้เด็กไม่รู้สึกเบื่อ เพราะงั้นเด็กก็จะออกจากห้องหรือ ไม่ค่อยเปิดกล้องกันนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือไม่ค่อยเปิดกล้องกัน แล้วก็อาจจะไม่อาจจะบางคนอาจจะต้องทำงานอะไรเงี้ยก็ก็ เราก็พยายามให้เด็กสนใจนะครับ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับ มี Google Sites Google Classroom ช่องทางในการสอนที่หลากหลาย มี Padlet การส่งงาน Padlet มี Facebook Page นะครับ ให้เรียนส่งงาน นะครับ แล้วก็ Edmodo นะครับ อันนี้คือในประเด็นที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ส่วนประเด็นที่ หนึ่งจุดแปด ครับ การอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน อันนี้ก็ ได้เป็นครูที่ปรึกษาวิชากิจกรรมนะครับก็คือห้องสามทับสองนะครับก็ทั้งห้องผ่านครับ แล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ชมรมทุกวันพุธอย่างเช่นโครงการส่งเสริมหารายได้ระหว่างเรียนหรือโครงการสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้ก็ได้ทำ YouTube ส่งนะครับเข้าร่วมการแข่งขันเหมือนกันก็เขาก็จะทำเป็นเรื่องของกล่องกระดาษทิชชู่จากลอตเตอรี่นะครับ นี่ก็จะผ่านหมดนะครับตรงนี้แล้วก็มีการให้ความรู้กับนักเรียนหน้าเสาธงนะครับมีการพูดหน้าหน้าเสาธง มีการเช็คชื่อการดูแลเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้ นะครับ ต่อไปครับในประเด็นที่ ด้านที่สองและองค์ประกอบที่สองนะครับก็คือการจัดทำข้อมูลสารสนเทศกับผู้เรียนในรายวิชาต่างๆอันนี้ก็จะได้ทำในเรื่องของ อาร์ เอ็ม เอส สทศูนย์สองนะครับ มีการใช้ Google Classroom Edmodo พวกนี้นะครับ ประเด็นต่อไปครับในประเด็นที่ สองจุดสอง ครับ การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะครับก็จะมีการทำ Facebook นะครับในการสื่อสารกับนักเรียนอันนี้เป็นสำคัญเลยเมื่อมีข่าวข่าวอะไรก็จะแจ้งผ่านในกลุ่มก็คือปวชสามคทสองนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ มารับใบประกาศก็จะมีเนี่ยแจ้งไปต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ต้องใส่แมสสีขาวนะครับ นักเรียนก็จะตอบกลับมานะครับก็นี่ใช้ใช้ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วนะเนี่ยก็จะมี Facebook Facebook Page นะครับปวชหนึ่งตั้งแต่ปีหนึ่งหกสองนะครับก็ใช้มาถึงปัจจุบัน แล้วก็จะมี การจะทำไลน์นะครับในในไลน์ก็จะเป็นตอนนี้จะใช้ชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นวิชาโครงการซะเลยนะครับก็แต่ก็พูดคุยในเรื่องประเด็นอื่นๆนะครับในห้องนี้แล้วก็มีเรื่องของกรณีบิดาของผู้เรียนเสียชีวิตนะครับก็ได้มีการให้ให้ความช่วยเหลือก็คือเนี่ยไปเข้าร่วม งานนะครับแล้วก็มอบทุนให้กับนักเรียนนะครับ บิดาเป็นมะเร็งเสียชีวิตนะครับ แล้วก็มีการประสานกับผู้ปกครองในเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดนะครับแล้วก็ติดตามให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่ติดโควิดนะครับอันนี้ก็มีการการพูดคุยกันในไลน์เนี่ยก็มีการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ติดตามให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่ติดโควิดอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของทำบันทึกถึงท่านผู้อำนวยการในการแจ้งว่านักเรียนได้ติดโควิดนะครับก็มีใบอะไรรับรองจากผู้เรียน มาแจ้งบอกคุณครูว่าติดโควิดนะครับก็ พูดคุยกับผู้ปกครองนะครับประสานอย่างผู้ปกครอง ต่อไปครับเป็นประเด็นที่ สองจุดสาม ครับปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษาก็งานอื่นก็จะเป็นงานพัสดุนะครับส่วนปฏิบัติงานวิชาการเนี่ยก็จะในตัวนี้ก็จะมีเยอะหน่อยก็คืออย่างเช่นของการพาเด็กเข้าร่วมการแข่งขันทักษะระดับอสจระดับภาคแล้วก็ระดับชาติก็ได้ ได้นำเรียนไปเบื้องต้นแล้วนะครับก็อสจเราก็เป็นที่หนึ่งนะครับระดับภาคเราก็เป็นที่สามนะครับระดับชาติเราก็ได้ระดับ ที่สิบสามนะครับแต่ว่าก็เป็นการพัฒนาที่ในในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจากปีก่อนๆในข้อที่สองก็คือเรื่องของนวัตกรรมก็สร้างเป็นหุ่นยนต์ขนส่งยานั่นเองหรือ Medical Delivery Robot นะครับก็ได้รับ รางวัลที่สองของระดับอสจแล้วก็ไปต่อในระดับภาคนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของงานพัสดุนะครับ ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่ สองจุดสี่ ครับการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ ในในในหัวข้อนี้นะครับก็จะมีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองนะครับในเรื่องของการติดต่อผ่าน Facebook ก็มีนะครับ มีการช่วยเหลือเด็กกรณีที่ติดโควิดนะครับแล้วก็อย่างเช่นเนี่ยก็มีการติดต่อกับผู้ปกครอง ของนางสาวบรรณศรีนะครับเจริญสุขเด็กเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อผู้ปกครอง ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีของ มารดาหรือแม่ของนายอุดมพลก็มีปัญหาก็ติดต่อว่าลูกเนี่ยมีปัญหาภายนอกวิทยาลัยก็พูดคุยกัน นะครับก็ก็มีอะไรก็พูดคุยกันโดยตลอดนะครับ ส่วนการประสานงานกับสถานประกอบการนะครับส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการประสานงานทางด้านของงานพัสดุนะครับในการจัดซื้อจัดจ้างเช่นของร้านเบสแล้วก็ร้านที่ซื้อครุภัณฑ์เก้าอี้โต๊ะเรียนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีการมอบทุนแก่บิดาเด็กที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ต่อไปครับก็จะเป็นในประเด็นที่ สามจุดหนึ่ง นะครับสามหนึ่งเรื่องของการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะครับก็ได้เข้าร่วมกันอบรมนะครับ การสร้างห้องเรียนออนไลน์ด้วย Edmodo นะครับของ ครุพัฒน์นั่นแหละครับของครุพัฒน์นะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสารคามนะครับ แล้วก็ในประเด็นต่อมาก็คือประเด็นที่ สามจุดสอง ครับ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวิชาชีพเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาจากการการเรียนรู้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ พี แอล ซี นะครับแล้วก็เป็นวิทยากรในเรื่องของการจัดทำ Google Site ด้วย นะครับมีการร่วมจัดทำ ตารางสอนนะครับตารางเรียนนะครับแล้วก็มีการประชุมทุกครั้งนะครับก็เข้าร่วมเสมอนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับก็คือในเรื่องของการนำความรู้ความสามารถนะครับ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเนี่ยมาใช้นะครับก็จนเป็น บ่อเกิดรางวัลให้กับผู้เรียนนะครับก็อย่างเช่นรางวัลที่ได้ก็จะเป็น ในเรื่องถ้าเป็นของผู้เรียนก็จะได้เรื่องของเป็นครูที่ปรึกษาพานักเรียนไปร่วมการแข่งขันในระดับชาตินะครับ ส่วนกิตติบัตรที่เชิดชูเกียรติก็คืออย่างเช่น Kru Lee ศรีเมืองเพชรนะครับ ครูผู้สอนดีเด่นนะครับของอสจแล้วก็ครูผู้สอนดีเด่นระดับสถานศึกษานะครับก็จะเป็นในลักษณะดังกล่าวนะครับส่วนประเด็นต่อมาครับก็คือประเด็นท้าทาย ของ ว พี เอ นะครับประเด็นท้าทายของ ว พี เอ เนี่ยวิธีการดำเนินการนะครับก็คือได้ได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษาซึ่งจะสอนในเทอมหน้านะครับได้จัดทำเอกสารประกอบการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็มีการจัดทำสื่อรูปแบบต่างๆว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับในช่อง Kru Lee เว็บไซต์วิชาคอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษา Google Classroom Edmodo นะครับซึ่งจะใช้ในเทอมหน้าในปีการศึกษา หนึ่งทับสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ อันนี้จะเป็นสื่อต่างๆ ในเชิงปริมาณครับ เชิงปริมาณก็ได้จะทำ ตาม ตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้นั่นแหละนะครับ ก็คือมีแผนการการเรียนรู้ที่ที่ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็พัฒนาขึ้นมา มีเอกสารประกอบการสอน เอกสารประกอบการสอนก็จะมีในลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือ มีเป็นหน่วยนะครับ มีแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วก็มีเนื้อหานะครับ มีเนื้อหา มีแบบฝึกหัดนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของหน่วยที่หนึ่งนะครับ หน่วยที่หนึ่ง มีแบบฝึกหัดนะครับ อ่า นี่ มีสรุปนะครับ มีมีใบกิจกรรมนะครับ แบบประเมินนะครับ แบบฝึกหัดใบมีใบงาน อันนี้คือหนึ่งหน่วยนะครับ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะใช้ในเทอมต่อไป นะครับ เชิงคุณภาพก็คือได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ซึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในในในเทอมต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นปวชหนึ่งนะครับ แต่แต่ยังไม่รู้ว่ายังไม่ทราบว่าห้องไหนนะครับ นี่คือประเด็นของท้าทาย นะครับ ตัวต่อมาครับใน Google Sites ก็จะเป็นเรื่องของสื่อการสอนครับที่ได้ใช้ในเทอมนี้นะครับ ก็จะมี อันนี้ก็เป็นของวิทยาลัยครับ เป็นการติดตั้ง Windows สิบ บน VMware นะครับจำลอง นะครับ ก็จะมีเนี่ยก็จะมีช่อง YouTube แนะนำรายวิชา แล้วก็มีเนี่ยการติดตั้ง Windows เจ็ด การประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็มีการใช้เว็บไซต์นะครับบนไซต์มี อีบุ๊กครับ แล้วก็มีพวก PowerPoint ทั่วไปที่เราสอนอยู่ใน Google Sites ที่แนบให้เด็กได้ดู นะครับ ส่วนภาพกิจกรรมนะครับ ภาพกิจกรรมก็เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่นวันพ่อนะครับ ห้าธันวามหาราชนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมวันครูนะครับกิจกรรมวันครู กิจกรรมไม่ว่ามีเรื่องการตรวจโควิดก่อนเปิดภาคเรียนนะครับ วันครูของวิทยาลัย การบริจาคโลหิต นะครับ การฉีดวัคซีน การมอบรางวัลหน้าเสาธงกรณีที่นักเรียนไปได้รางวัลมา แล้วก็มีประมวลภาพการเรียนการสอนนะครับ คลิกเข้าไปก็จะมีภาพการเรียนการสอนในในภาคเรียนที่ผ่านมาเนี่ยในระบบออนไลน์ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็น ก็เข้าสามารถดูได้นะครับ ในนี้สามารถคลิกเข้าไปได้ การเยี่ยมบ้านครับก็มี นะครับ แล้วก็การซ่อมบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ในช่วงที่ปิดเทอมนะครับ ก็จะมีสามารถเข้าไปคลิกดูได้เนี่ยก็จะมีเด็กๆทีมงานมาช่วยกันซ่อมประกอบเครื่องกันในระหว่างที่ปิดภาคเรียนนะครับ ก็จะทำเป็นประจำทุกปีทุกเทอมนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับคือผลงานนักเรียนครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานนักเรียนในรายวิชาการบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์พกพานะครับ เขาก็จะทำเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ คลิกไปก็สามารถดูได้ครับ เนี่ยหน่วยที่สอง เขาก็ทำมา เป็นการสรุปยอดความคิดของเขาว่าจากที่ที่ได้เรียนไปเนี่ยเขาทำเขาเรียนเขารู้มากน้อยแค่ไหนเขาจะออกมาในสื่อของ Google Site นะครับเป็นการประมวลความรู้ นะครับก็จะมี นะครับเด็กก็ทำส่งมา อันนี้เป็น หลักการทำงานคอมพิวเตอร์เราก็จะไปหามา บางคนก็ใช้ความพยายามในการแต่งตกแต่งภาพให้สวยงามนะครับว่าเป็นคะแนนนะครับก็จะทำสรุปมา แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเมนูแต่ละหน่วยจะถึงแปดหน่วยเลยนะครับแปดหน่วยเลย นะครับ โอเคครับอันนี้คือรายวิชาแรกครับรายวิชาที่สองครับการสร้างผลผลงานของรายวิชาการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิทัลอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสอบเก็บคะแนนนะครับในเรื่องของการออกแบบกระป๋องแคนยังไงให้ให้น่าซื้อน่ากินนะครับ แต่ละคนก็ออกแบบมา โดย ก็ใส่คอนเซปต์สโลแกนมาแล้วก็มีโลโก้ออกแบบโลโก้ครับแล้วก็มีการสร้างแบรนด์ใน Facebook Page ซึ่งอันนี้เป็น Facebook Page จริงๆนะครับที่เรียนได้ได้ทำแคปรูปมาก็มีชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ในรายวิชาโครงการครับ หรือสิ่งประดิษฐ์ที่ส่งประกวดด้วยนะครับแล้วก็อันนี้วิชาองค์ประกอบศิลป์ก็เป็นการสรุป งานเช่นกันผ่าน Google Site เพราะฉะนั้นในรายวิชาทุกรายวิชาต้องมีการสรุปผลงานผ่าน Google Site เด็กก็จะได้ประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในการสรุปผลงานเป็นของตัวเองด้วยนะครับ นี่ นี่เป็นอีกของเด็กอีกคนหนึ่งนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือเป็น เว็บไซต์นะครับในการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลของการปฏิบัติงานนะครับก็วันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ